Step Reframe เนี่ยจะเป็นเชิงลึกเลยนะ จะเป็นขั้น advance ของการโค้ชและเป็นจุดที่ทำให้คนเปลี่ยนเยอะ Reframe ก็เหมือนกับดาบซามูไรเหมือน sniper นะ คือการยิงให้ตรงเป้าด้วยเวลาอันรวดเร็ว อันแรกที่เราต้องทำคือ Find limiting belief คือหาความเชื่อจำกัด หาความเชื่อจำกัดคือหาเนื้อร้าย หาเชื้อโรค หาจุดที่มีปัญหาที่ทำให้เกิดปัญหาเหล่านี้ มันจะต้องมีความเชื่อที่จำกัดอยู่เสมอ เราจะต้องใช้การยิงคำถามนะ เจาะเข้าไป เขาเรียกว่าตัว meta model นะ เดี๋ยวมันจะมี คือการยิงคำถามเหมือนต่อจิ๊กซอว์ไปให้เห็นภาพว่าเราเกิดอะไรขึ้น เราคิดยังไงหรืออะไรก็ตามนะครับ ยิงคำถามจนเราเจอความเชื่อจำกัดของเขาว่าไอ้ปัญหาต่างๆ พฤติกรรมที่เขามีปัญหาอารมณ์เชิงลบมา ความเชื่อเขาคืออะไร ถ้าเราเจอตัวนี้เราจะแก้ได้ มันก็จะอยู่ในคำพูดนั่นแหละ ที่ว่าสังเกต wording behind wording นะ สังเกตคำพูดที่เขาพูดออกมา มันมีแฝงออกมาตอนโค้ชนี่แหละ เพราะฉะนั้นจึงสำคัญไงที่เราจะต้อง set coach state ต้องอยู่กับปัจจุบันขณะ เพราะมันจะออกมาเป็นคำพูดตอนที่อารมณ์เขาพลั่งพลู ถ้าอารมณ์พลั่งพลูคำพูดมันจะออก แล้วมันจะออกเป็น limiting belief แต่เราจะต้องเงี่ยหูฟังแบบดีๆ ที่เขาเรียกว่า active listening อะเราจะได้ยินคำที่แบบว่าเป็นเหยื่อ โดยเพราะถ้าเกิดเรามี mindset เราจะรู้ว่าคำนี้เป็นเหยื่อ คำนี้เป็น limiting belief คำนี้แหละตัวปัญหาหรืออะไรก็ตามนะครับนะตรงเนี้ยจะเป็นแบบซับซ้อนมากเลยนะครับนะแต่ผมจะค่อยๆแกะออกมาให้มันง่ายนะครับแล้วก็รวดเร็วนะเพียงแต่ว่าตอนไปทำจริงอ่ะมันจะต้องไปฝึกค่อนข้างเยอะเลยนะครับนะแต่ให้รู้ไว้ว่ามันจะมีพวกคำอ่ะที่เขาพูดออกมาเช่น ก็ฉันมันโชคร้ายอะไรแบบเนี้ยเวลาเราพูดว่าโชคร้าย หรือสมมุตินะเอาง่ายๆสมมุติว่าเราเห็นคนคนหนึ่งเนี่ยพูดอ่ะเรียกร้องความเท่าเทียมกันสมมติเอาง่ายๆเราไปเห็นคนคนหนึ่งเรียกร้องความเท่าเทียมชายหญิง เราแทบจะรู้เลยว่าถ้าเกิดใครเรียนโค้ชก็จะรู้ว่ามันมีปัญหาเรื่องความเท่าเทียมของพ่อแม่ในวัยเด็ก หรืออาจจะเป็นลูกคนจีนที่รู้สึกว่าเพศหญิงไม่ได้รับความเท่าเทียมเท่าเพศชายอะไรแบบนี้เราจะอ่านออกว่ามันมี limiting belief อะไรบางอย่างที่เขาเป็นอยู่ แล้วก็สังเกตจากพฤติกรรมนะพฤติกรรมเขาเราก็จะรู้ว่ามี limiting belief อะไรบางอย่างนะครับเช่นพฤติกรรมคือล็อกประตูมากไปเราก็จะรู้ว่าอ๋อมันกลัวอะไรบางอย่างมีกังวลอะไรบางอย่าง หรือทำอะไรบางอย่างเราก็จะมีวิธีสังเกต หรือสังเกตผลลัพธ์นี่แหละ ผลลัพธ์ในชีวิตเขาเกิดอะไรขึ้น นั่นน่ะคือ limiting belief ที่มันสอดคล้องกันเสมอ มันก็จะไปตรงกับคำว่าการ set intention นั้น เพราะฉะนั้นผลลัพธ์ในชีวิตของมนุษย์มาจากการที่เขามี set intention ไว้ มีแรงขับที่ยังไม่ถูกเติมเต็มไว้นะ ซึ่งตรงเนี้ยถ้าเราเข้าใจเรื่องแรงขับของมนุษย์ เราจะรู้ว่าผลลัพธ์ที่ก่อให้เกิดขึ้นในชีวิตเขาอ่ะมันมาจาก limiting belief บางชนิดอยู่ เราก็หาประโยชน์เชิงแฝง นะตัวนี้เป็นตัวสำคัญ ประโยชน์เชิงแฝงของปัญหานะตัวนี้เป็นตัวสำคัญที่ถ้าเข้าใจเราจะลัดขั้นตอนการแก้มาแบบปุ๊บๆเร็วเลยแบบตัวเนี้ยเป็นตัวคมที่สุดคนที่เรียน Train the Coach ก็จะค่อยๆแกะประโยชน์เชิงแฝงมาแล้วก็ในคอร์สเนี้ยจะค่อยๆรวบรวมมาเรื่อยๆนะครับประโยชน์เชิงแฝงมันคือการที่คนคนหนึ่งอ่ะมี intention หรือการขาดการเติมเต็มบางอย่างถ้าเราสังเกตมนุษย์เราเนี่ยทำอะไรบางอย่างเพื่อเติมเต็มปมต่างๆของตัวเองซึ่งปมผมก็อธิบายแล้วว่ามันมี4ปมใหญ่นะครับซึ่งพอเราไปเติมปมตัวเนี้ยมันก็จะเกิดผลลัพธ์บางอย่างซึ่งบางครั้งพฤติกรรมก็อาจมาเป็นสิ่งที่ไม่งดงามอย่างเช่นเราเห็นคนคนหนึ่งที่มีสโตรกหรืออัมพฤกษ์แล้วก็ผลลัพธ์ของเขาคือเป็นโรคใช่ไหมแต่ positive intention คือการที่เขาได้รับการใส่ใจดูแลแสดงว่าลึกๆของเขาเขาต้องการให้คนมาดูแลอะไรแบบนี้มาเป็นแบบนี้เสมอนะครับเพราะฉะนั้นพอเราเข้าใจคำว่า positive intention เราจะรู้ว่า เราแค่เห็นพฤติกรรมเห็นการกระทำเราแทบจะรู้เลยว่ามันมีการขาดการเติมเต็มอะไรมันมีการ limiting belief อะไรอยู่เพราะฉะนั้นโค้ชที่คมคือโค้ชที่อ่าน positive intention ได้คมมากๆนะครับ